สาภิกขุโลโกจีเดวปัจจโย เตนะจีวเรนะวิปวาสายชารตาปรวันเตนะภิกขุนะเตนะจีวเรนะวิปวาสิจบังโตเจโอตเรงวิปวาสยาญตราภิกขุสมติยาเนสกยังปะจิตโยมนะภิกขุจานังสังขิกังลาปังปะรินะตังอัตโนปรนามยานิสขิยังปะจิตยังปัตตวโกตะติโย โอริทาโคอิสมันโตเตงสเนสกิยาปะจิตยตมาตถาอิสมันเตปุจามิกาจิตาบริสุทธารุตยปุจามิกาจิตาบริสุทธาตยเปปุจามิกาจิตาบริสุทธา ปริเทศาสมันโตตสมาโตเนวเมตังลาริยาหามิเมโกมนายสมันโตเลนุติปาจิตยตมาอุริทากาชันเต สัมปจานุมุสาวาเรปาจิตยังโอมัสบเรปาจิตยังภิกขุเปสัญเยปาจิตยังโยมนาภิกขุสัมปันนังปัสสะตัมมังปัจจยปาจิตยังโยมนาภิกขุสัมปันเนนะอุตริรเวรตติละตังสัสยังปยปาจิตยังโยมนาภิกขุมาตุคามิสัสยังเปยปายังโยมนาภิกขุมาตุคามัสสะโอตริจปัญจวาจาหิตบังเลสยาญตระวิญญาณปริสเกนะปาจิตยังโยมนาภิกขุสัมปันสะโอตริมุสธรรมังอรุเจภูตสมิงปาจิตยังโยมนาภิกขุภิกขุสันุสุลังอนุสัมปันสะรุเจยัญตระภิกขุสมัติยาปาจิตยังโยมนาภิกขุปะทาเวงคณิโยคณาปโยปาจิตยังโมสารวะโกปัสโมโพสกโมปายะปายะปาจิยังอัญญาวาเกเมสเกปาจิตยังอุชาปเนเกขิเนเกปาจิยังยมนาโกสังกิกังมันจังวาวิทังวาปิสิงวาโกจังวาโชกาเสตาเดรตวาวาสุราปิตวาตังปะกมันโตเนวะโอทระเยนอุตราปเยนะปุชังวากาชยาปาจิตยังยมนาโกสังกิเกวาเรสยังสันตริตวาวาสุราปิตวาตังปะกมันโตเนวะโอทระเยนอุตราปยะ อานาปุชังวากาชยาปาจิตยังยมนาภิโกสังเกวาเรจานังโบโบปะกตังวิกุงโนปะกาชาสยกปยายสะสัมบาโรเวเตสาภะคะติติเอตลิวปาจิยังริตวานันยังวาจิตยมนาภิโกภิกุงโกปิโตนะตมาโนสังหิกายวิหารานิกัตโยนิกัตตาปโยปาจิตยังยมนาภิโกสังหิเกวาเร อุปริวหาตุกุติหาจะปะกังมันจังวาปิสังวาพินิธิเทวาวิปาจิวาปะจิตยังมันลังกมนาภิกขุนาวิหารังริยมาเนนยวะละวะละโกสาคาลตาปนายโลกสันติปริกมายะวิเตระสาปริยายังอาปาริเตติเตนะอิทาระบังโตเจโอเตงอาปาริเตปิติโตจันหยาปาจิตยังยมนกูจานังสาปานกังอุกังตินังวามติกังวาสาสินเจวาสิญญาปโยปาจิตยังโกสะคามวะโกติโย โยปนาภิโกสัมปโตภิกขุนิโอวรยาปาจิตยังสัมปโตปิเจภิกขุสังกเตโสริเยภิกขุนิโอวรยาปาจิตยังโยมนาภิกขุภิกขุนุปัสยังปตังวิตวาภิกขุนิโอวรยาญตราธรรมยาปาจิตยังสายังสัมโย คีลานาโหติภิกขุนิยังลาตาสมโยปนาภิกขุวังวารยามิเสโตภิกขุภิกขุนิโอรันติติปาจิตยังโยมนาภิกขุเยติกายาภิกขุนิอจิวังเรยัญยตราปริวัตกาปาจิตโยมนาภิกขุเยติกายาภิกขุนิอจิวังสิบโยติบาปโยปาจิตโยมนาภิกขุภิกขุยสิงสังวิจายเอกาหานมะกังปฏิปัจจยันโสขมันรัมปิยตราธรรมยาปาจิตยังกถายังสามโย ตถาคามณิโหติมาโคสสังสมาตโหตปฏิปโยยังกาตาธรรมโยยมนาภิกขุภิกขุสิงสังวิจายเอกังนวังภิกขุโยตกามินิวะโทกามินิวะอัญญาสระตเรียนนาอายาปาจิตังยมนาภิกขุจนังภิกขุนีปริปายิตังปิณปตัง